อันนี้ก็มีแบรนด์เนม 12 เหรียญ แต่วันนี้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เขาเรียกแท็กสีน้ำเงิน ก็จะลด 30% มันก็จะมีหลายสี ถ้าเป็นแท็กสีดำหมายถึงว่าของใหม่ของแบรนด์เนม แล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพง ถ้าไหนขายไม่ได้ สมมติว่าวันนี้ลดแท็กสีน้ำเงินลด 30% พรุ่งนี้ลด 50% วันต่อไปรู้สึกจะเป็นวันจันทร์ แท็กสีน้ำเงินจะเหลือ 1 ดอลลาร์กับ 79 เซนต์ หลังจากวันจันทร์เขาก็จะโละแท็กสีน้ำเงินทิ้งให้หมดเลย แล้วเขาก็จะเอาเสื้อผ้าหรือเอาของแบบใหม่เข้ามา
Good evening, Goodwill guests. Today we have blue tag sale, 30% off. That's right, all blue tags in our store are 30% off. Thank you for choosing Killinwood Goodwill. Have a good evening.
ก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า อันนี้ก็มีแบรนด์เนม 12 เหรียญ แต่วันนี้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เขาเรียกแท็กสีน้ำเงิน ก็จะลด 30% มันก็จะมีหลายสี ถ้าเป็นแท็กสี ดำหมายถึงว่าของใหม่ของแบรนด์เนมแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพง ถ้าไหนขายไม่ได้ เหมือนว่า วันนี้ลดแท็กสีน้ำเงินลด 30% พรุ่งนี้ลด 50% วันต่อไปรู้สึกจะเป็นวันจันทร์ แท็กสีน้ำเงินจะเหลือ $1.79 หลังจากวันจันทร์เขาก็จะโละแท็กสีน้ำเงินทิ้งให้หมดเลย แล้วเขาก็จะเอาเสื้อผ้าหรือเอาของ แบบใหม่เข้ามา
Good evening, Goodwill guests. Today we have blue tag sale, 30% off. That's right, all blue tags in our store are 30% off. Thank you for choosing Killinwood Goodwill. Have a good evening.
ก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นกางเกงยีน ของทอมมี่ เขาก็จะบอกไซส์ ไซส์ 8 ไซส์ 7 ไซส์ 6 นี่เป็น หมอน นี่ก็เป็นพวกผ้าม่านต่างๆ บางอันก็สีสวยอ่ะ เพราะว่าของที่นี่บางทีมันแพง บางคนเขาก็ประหยัดหน่อยก็มาซื้อแบบนี้เอา อันนี้ได้อันนี้มา ของอะไรของแก๊ป แต่ว่าจะไม่เอา <laughs> นี่เป็นรองเท้าผู้ชายก็มี มือสอง ก็วันนี้ได้ผ้าปูโต๊ะกับแก้วมา แก้วน่าจะเหรียญหนึ่งมั้งคะ ไม่แน่ใจ เพราะบางอันก็ไม่มีติดราคา เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันมีหนังสือด้วย ส่วนหนังสือเขาจะถูกมาก ก็จะเป็นแบบ 199 179 3 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ 199 299 แล้วแต่ความใหม่ของหนังสือ แล้วแต่ความดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายแบบ เดี๋ยวเรารอจ่ายตังค์นะคะ แต่ว่า เหลือบไปเห็นจานแป๊บนึง